อย
ครับหยกมงคลเกียรติทรงฤทธิ์แบบอุบลครับ
ไฟ ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่อุบลครับ
อยู่ที่พี่อื่นที่เดิมที่อุบลเลยใครไปเป็นคู่เป้าซ้อมไฟเนี้ย
ครับ ก็มีโอเล่แหวนเพชรครับเอ็กตา
ก็คือเพื่อนพี่ๆเพื่อนตัวใหญ่ในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
16ย่าง17ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
55 56ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรสีแดง
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเนาะ
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ย วางเกมวางแผนไงดี
เดินตามสไตล์เลยครับ
ตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าไปทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ศักดิ์ประมวลครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกครับ
ชนะไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
113ครับ
113วันนี้ต่อ115อันนี้เรามาแทนกันด้วยใช่ป่ะ
ครับ ยกมา
ยกคู่ป่ะ
ใช่ครับ
จริงๆเราต่อยวันที่3เนี่ย
ครับ
ทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยยกมาวันนี้ปรับเป็น115ไปเลย
ครับ ครับ
แล้วเมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
ยังเลยครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดถ้าช่าง
น่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
พร้อมเอาชนะเอาใครเหมือนเดิม
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
3 โลครับ
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
50ครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลครับช่วยเชียร์หยกมงคลนะครับคืนนี้เต็มที่ครับ
วันนี้ต่อยคู่ที่3ช่องทูด้วยขอให้โชคดีนะครับ